Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชัญญาตันวิเชียน ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ อายุ 12 ปี ขณะนี้ศึกษาอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์ สาขาคีตศิลป์สากลค่ะ
ครับ ผมชื่อเด็กชายธนบดีตันวิเชียน ชื่อเล่นชื่อน้องม้าครับ อายุ 7 ปี ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระมารดาครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนได้มาที่ Super Model Network ค่ะ Super Model Network จะทำให้เพื่อนๆ เข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างปลอดภัยค่ะ มาคะ
ครับ
ที่ Super Model Network มีวิชาอะไรบ้างคะ
มีวิชา เต้น ฮิปฮอป เต้นแจ๊ส
ค่ะ
แล้วก็เต้น B-boy ครับ แล้วก็มีร้องเพลง การแสดงพิธีกรครับ
ค่ะ แล้วเนี่ยที่น้องมาได้มาที่เนี่ยนะคะ มาชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบวิชาการแสดงครับ
ค่ะ เอางี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทางบ้าน อยากจะมาเรียนที่เนี่ยค่ะ ติดต่อเราได้ไงคะ
ก็ต้องโทรเบอร์ 085 908 5954 ครับ
ค่ะ และติดต่อทาง Super Model Network ได้ที่ 02 945 5500 ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500